ระบบสุ่มว่าคุณเป็นลูกใครเหรอ ดีจังไม่ได้ทำละครสุ่มนาน แล้ววันนี้มาสุ่มลองดูละกัน ว้าวนี่เราได้เป็นลูกพี่แป้งเลยเหรอวะเนี่ย ดีจังเลยไปบอกเพื่อนๆในกลุ่ม ดีกว่าจะมีคนเชื่อไหมเนี่ย ก่อนไปรับชมเรื่องราวช่วย กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีจ้า
เออนี้พวกมึง
ว่าไงไอ้เก่ง
กูขอเอาแฟนเข้ากลุ่มได้ไหมวะ คือแฟนกูไม่มีกลุ่มอะ
โอเค
คนเยอะเยอะจะได้สนุก
อ้าวมีผู้หญิงด้วยเหรออ้วน
พวกเรามาแนะนำ ตัวกันเถอะ
งั้นเริ่มจากมึงละกันนะ
โอเค ผมชื่อแจ็คกี้อายุ สิบแปด ปี
ผมชื่อเก่งอายุ สิบแปด ปี
ฉันชื่อตุกตาอายุสิบแปดปี
ฉันชื่อ
ฉันชื่อมะเมอายุสิบแปดเป็นแฟนของพี่เก่ง
แล้วเธอจะพูดขัดฉันทำไมเนี่ย
เออใช่
ฉันชื่อหยกนะ อายุสิบแปดปี เออ นี่ทุกคนได้สุ่ม ระบบแล้วใช่ไหม แล้วทุกคนสุ่มได้เป็น ลูกของใครเหรอ
ฉันได้เป็นลูกของพริมคุงอะ
ผมได้เป็นลูกของ เอส พี ดี วัด
โหสุดยอดเลยที่รัก
ส่วนฉันได้เป็นลูกของพี่กายงิด
หนูนั่นมันคนดังเลยนะเนี่ย
ก็งั้นโปไม่เห็นจะรู้จักเลย
โง่ไงก็เลยไม่รู้จัก
งื้องื้ออ้วนดูสิมันว่าให้เขาอ่ะ
มึงจะว่าแฟนกู ทำไมว่าอีตุกตา
พูดแค่นี้เองนะ
ไม่เป็นไรนะอ้วนเขาจะ ปกป้องดูแลอ้วนเอง
รักอ้วนที่สุดเลยนะจุกมะ
โอ้ยพวกมึงเลิก ทะเลาะกันได้แล้ว
กูเป็นลูกของพี่แป้ง
หาจริงหรอที่รัก
จริงสิเขาจะโกหกทำไม
แม่นางนี้มันร้ายจริงๆนะ ฉันต่างหากที่สุ่มได้
แล้วเธอละหยกสุ่มได้ใครเหรอ
เออ เราสุ่มได้ ลุงเอ อะ
โหนนั้นก็คนดังเลยนะนั้น
ใครอ่ะไม่เห็นจะรู้จักเลย
ก็เธอโง่ไงจะรู้จักได้ไง
ที่รักมันว่าเขาโง่อีกแล้ว
อีตุกตามึงจะว่า แฟนกูอีกทำไม
เออเออจะไม่พูดแล้วก็ได้
เราไปเล่นเกมกันเถอะ
ได้สิว่าแต่เล่น แม่อะไรดีล่ะ
เล่นแมปสี่คนนะที่รัก
แต่เรามีห้าคนนะ
มึงก็ไม่ต้องเล่นสิ
มึงนั้นแหละไม่ต้องเล่น
เลิศมากเพื่อนฉัน
อ้วนพวกมันลุ่มด่าเขา
พวกมึงเลิกแกล้ง แฟนกูได้แล้ว
เออ งั้นกูไม่เล่นละ
รำคาญไปกันเถอะ
กูก็ไปก่อนนะขี้เกียจเล่นละ
นั้นเราเล่นสองคนนะอ้วน
ได้สิทธิ์เล่นสองคนก็สนุกดี
สามสิบนาทีผ่านไป
ทำไมอ้วนไม่ชุบเขาอ่ะ
เขาวิ่งไปแล้วแต่ไม่ทัน เขาขอโทษนะอ้วน เขาชุบไม่ทัน
เขางอนแล้ว
เขาขอโทษครับอ้วน
อ้วนต้องเติม Robux ให้เขาเขาถึงจะหายโกรธ
เมื่อวานเขาเพิ่งจะเติมให้อ้วนเองนะ ใช้หมดแล้วหรอ
สรุปอ้วนจะเติมให้เขาไหม นั้นไม่ต้องมาคุยกับเขาเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวเขาเติมให้ ดีกันนะครับ
ค่ะเขารักอ้วนที่สุดเลยงับอ้วนเขาขอเอาเพื่อนเข้ากลุ่มได้ไหม
ได้สิครับอ้วน
นั้นเขาเชิญเข้ามาเลยนะ
อุ้ยมีผู้ชายด้วยหรอ
อยากได้ก็ต้องแย่งเอานะเพราะมีเจ้าถิ่นหมดแล้ว
เอาใครล่ะเนี่ย
แฟนในอนาคตของเธอไงล่ะ
มันน่าเนอะ
มิงจะว่าเพื่อนกูทำไมวะ
เอาใครวะ
ก็คนไงถามโง่โง่
อ้าวอีกอยนี่ อยู่อยู่มาด่าเพื่อนกูได้ไงวะ
แล้วจะทำไม มีปัญหาอะไรหรอ
ใครเอามันเข้ามา
กูเองมีปัญหาอะไร กูขอพี่เก่งแล้ว
แล้วคนอื่นเขาอนุญาตแล้วเหรอ
ยกเราขอโทษ
อ้วนจะไปขอโทษมันทำไม
ช่างเถอะพวกมึง
พวกมิงเราไปดูหนังกันไหม มีหนังเข้าใหม่แล้วก็ไปหาอะไรกินด้วย
ไงมึงบอกช่วงนี้ ไม่มีเงินไง
ก็มีนิดหน่อยแฮะ
ตุ๊กตาเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
อุ๊ยไอ้แจ็คกี้มึงชอบตุกตาเหรอ
เปล่าๆนะ
อะไรของพวกมิงเนี่ย
เลี้ยงเขาหน่อยเตง
เต็งอะไรก่อนอีสกอย
บักแจ็คกี้ทำไมมึงว่าเพื่อนกูแบบนี้วะ
เออจริงเขาเพิ่งเข้ามานะมึงพูดแรงไปนะ
พอแล้วพวกมึง ทะเลาะกันตลอด
สรุปจะไปไหมเนี่ย
กูไป
กูก็ไป
กูไปก็ได้
อ้วนอย่าลืมมารับเขานะ
โอเคครับอ้วน
บ่ายสองแล้วเจอกัน นะทุกคน
โอเค
เดี๋ยวก่อนสิไอ้แจ็ค
มีอะไรหรอ
เราขอไอจีหน่อยสิ
จะเอาไปทำอะไร
ก็เอาไปคุยกันไงค่ะ
ไม่มี
อ้าวไปเชแล้ว
หลังจากดูหนังจบ สนุกมากเลยทุกคน
ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนน่ากลัวจะตาย
กลัวแล้วจะมาดูทำไม
ก็ฉันอยากมาดูอ่ะ
พอพอรำคาญวะ
รำคาญก็กลับไปสิ จะอยู่นี้ทำเพื่อ
เออ กูกลับแน่ อยู่ไปก็เหม็นตัวอะไรก็ไม่รู้
มึงว่าพวกกูหรออีหยก
เปล่านะยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลย
วันดูมันพูดสิ
อะไรอะไรก็อ้วนอ้วน
จริงกูละรำคาญมากแม่
เรากลับกันเถอะ
พวกมึงจะรีบกลับไปไหน อ้าว
งั้นกูกลับก่อนนะมึง
โอเคเดี๋ยวกูกลับแล้วจะโทรหานะอ้วนพาเขาไปซื้อเสื้อผ้าของสำอางหน่อยสิ
ได้ครับอ้วน
วันต่อมา
เอ้ายังไม่มีใครตื่นหรอ
พี่แจ็คตื่นเช้าจังค่ะ
ตื่นเช้าทุกวัน
พี่แจ็คค่ะหนูมีอะไรจะบอก คือหนูชอบพี่นะชอบมากด้วย
แต่มึงมีแฟนแล้วนะ ทำแบบนี้กับเพื่อนกูได้ไงวะ
ก็หนูชอบพี่อ่ะ พี่มาคบกับหนูสิ หนูจะเติมเกมให้พี่ พี่อยากได้เท่าไหร่
กูไม่ได้ชอบมึง กูชอบตุ๊กตา
มันมีดีอะไร หนูสวยกว่ามันตั้งเยอะ ถ้าพี่ไม่คบกับหนู หนูจะไปทำร้ายอีตุกตา แล้วบอกแม่หนูโพสต์ลง YouTube ว่าอีตุกตามันเป็นคนไม่ดี อย่าลืมสิว่าแม่หนูเป็นใคร
แล้วไงกูจะไปบอก ไอ้เก่งเพื่อนกูว่ามึง
อย่านะเดี๋ยวไปปลุกเก่งก่อน
ไม่ได้ค่ะและกูต้อง ทำอะไรสักอย่าง
ฮัลโหลอีอุ้ม
มีอะไรหรอโทรมาแต่เช้าจัง
พี่แจ็คเขาปฏิเสธรักกูวะ
ได้ยังไง มึงสวยขนาดนี้ แถมยังเป็นลูกพี่แป้งอีก เขากล้าปฏิเสธมึงด้วยหรอ
เขาบอกว่าเขาชอบอีตุกตา ชอบไปได้ไงวะอีตุกตา
เออนั้นนะสิตามีปัญหาหรือไง
มึงต้องช่วยกูนะ แล้วกูจะช่วยมึงหาผู้
เฮ้ยจริงหรอ แล้วจะจัดการยังไง
พวกเราก็สร้างแชทปลอมไปแฉมัน
แล้วพวกพี่เขาจะเชื่อเหรอวะ
ไม่รู้เราต้องลองก่อน
โอเคตามนั้น
สนุกมากเลย
ใช่ใช่สนุกที่สุดเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
เออว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอ เข้ากลุ่มตั้งนานยังไม่รู้จักชื่อเลย
เราชื่ออุ้มนะโสดอยากมีแฟน
เสียใจด้วยนะกลุ่มนี่ผู้ชายน้อยมาก
แล้วใครสน ฉันสวยไปหาที่อื่นก็ได้
นี้ทุกคนเรามีอะไรให้ดูด้วยนะวันนี้
อะไรหรออ้วน
หะนี่อะไรเนี่ย
นี่มันเรื่องจริงเหรอตุ๊กตา
ไม่จริงนะ
ใช่ พวกมันแต่งเรื่อง พวกมึงอย่าไปเชื่อมัน
ใช่ใช่
กูไม่ได้แต่งเรื่องอีตุกตามันแอบคุยกับเพื่อนกู ชื่อบักตาวัน
ใครกูไม่รู้จัก
มึงอย่ามาต่อแหละหลักฐานชัดขนาดนี้
ถึงอดีตกูจะหลายใจตั้งแต่กูมีแจ็คกี้ กูไม่เคยนอกใจแจ็คกี้เลย
จริง อีตุกตา มันจริงจังนะพวก มึงอย่าไปเชื่ออีสก้อยนี่
ตุ๊กตาเราเลิกกันเถอะ
หาอะไรนะ นี่เธอเชื่อมันเหรอ
สมน้าหน้า
หุบปากเลยนะ พวกมึงใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกัน มันอาจจะเป็นเรื่อง เข้าใจผิด
เลิกไปอดีแล้ว คนแบบนั้นไม่ต้องไปเสียดาย
ใช่ใช่
ไอ้เก่งมึงมาคุยส่วนตัว กับกูหน่อย
อ้วนเดี่ยวเขามานะ
ตุกตาเดี๋ยวฉันไปหาอยู่บ้านนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าสะใจจังเลยมึง
ที่นี้พี่เจ็ดก็จะเป็นของกู
ตัดภาพมาที่บ้านตุกตา ตุกตามึงโอเคไหมวะ
กูโอเค
โอเคบ้าอะไรร้องไห้ จะตุ๋ยแล้วเนี่ย
กูไม่คิดว่าพี่แจ็คกี้จะเชื่อมัน
ใช่ ไม่คิดว่าแจ็คจะเชื่ออี สกอยสองตัวนั้น
กูว่ามันแปลกแปลกวะ
นั่นสิกูก็ว่าแบบนั้นแจ็คกี้มันเป็นคนที่ไม่ น่าเชื่อคนง่ายแบบนี้หรอก รอดูไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน มันอาจจะเป็นแผนก็ได้
กูก็ขอให้มันเป็นแผนนะ
ไอแจ็คมึงมีอะไร จะคุยกับกูหรอวะ
กูมีเรื่องจะขอให้ มึงช่วยหน่อย
ได้สิอะไรหรอวะ
กูว่ากูจะจีบแฟนมึงวะ
เอาไอหานี่มึงบ้าปะ วันนั้นแฟนกูนะเว้ย
ใจเย็นกูจะบอกว่ามึงกำลัง โดนรอบอยู่อีมาเมมันไม่ได้ทิ้งใจ ดรอปมึงรอ
มึงจะใส่ร้ายแฟนกูทำไมวะ
กูไม่ได้ใส่ร้ายมึงฟังนี้วันนั้นกู อัดบันทึกเสียงไว้ ตอนที่มันมาสารภาพบอกรักกูทั้งที่มันเป็นแฟนกับมึงอยู่มึงฟังเอาแล้วจะรู้
หานี้มันเรื่องจริงหรอวะ
เออดีก็อย่าให้มึง ช่วยแกล้งไม่รู้ว่ากูกำลังมันจะคบกัน แล้วกูจะหาหลักฐานเอาผิดมัน กูเชื่อว่าแฟนกูตุ๊กตาโดนใส่ร้าย แต่ไม่มีหลักฐานกูเลยจำเป็นต้อง แกล้งทำเป็นหลักมันเพื่อจะหา หลักฐานมึงเข้าใจกูใช่ไหม
โอเคตามนั้นกูก็ อยากรู้ความจริงเช่นกัน
วันต่อมา เบื่อว่าไปเล่นเกมกันไหมทุกคน เงียบ
พี่แจ็คเราทำผิดอะไรเธอถึงบอกเลิกเรา
ก็เราเบื่อเธอแล้วอีก ยังเธอก็นอกใจเรา
มึงเชื่อไอ้สองตัวนี้เหรอวะ
จะอะไรหนักหนาวะ ก็ผู้ชายไม่เอาแล้วไง
ไอ้เก่งมึงดูแลแฟนมึงดีๆหน่อย นะเดี๋ยวปากแตกไม่รู้ตัว
เฮ้ยมิงจะทำอะไร แฟนกูว่าอีหยก
อ้วนช่วยเขาด้วยนะ
มึงก็เข้าข้างแต่แฟนมึงเนอะไอเก่ง
ก็แง่ละมันติดหมี มันไม่สนใจอะไรแล้ว มันสนใจแต่อีสกอยนั้น
พวกมึงอย่ามาว่าแฟนกูนะ
ใช่ใช่พวกมึงเป็นอะไร เห็นหาแต่เรื่องมันไม่ตลอด
นี้มึงก็เข้าข้างพวก มันหรอไอ้แจก
นั้นเราไปกันเถอะหยกอยู่นี่นานเดี๋ยวทนไม่ได้
ไปได้สักที่รำคาญ ชิบหาย
อ้วนเขาไปกินข้าวก่อนนะ
โอเคงับ เดี๋ยวเขาโทรหานะ
มาเมงั้นกูไปหาผู้ก่อนนะ
เดี๋ยวคอนเม
มีอะไรหรอพี่แจ็ค
เรื่องที่เธอบอกชอบ พี่เรื่องจริงหรอ
อย่าบอกนะที่พี่ปกป้องหนู เพราะพี่เริ่มชอบหนูแล้ว
ใช่หนูทั้งสวยและรวย ขนาดนี้ใครจะไม่ชอบแต่ว่า
แต่ละอะไรหรอ
หนูต้องไปบอกเลิกเพื่อน พี่ก่อนพี่ไม่อยากได้ชื่อว่า แย่งแฟนเพื่อนอะ
ได้สิ เพื่อพี่หนูทำได้อยู่แล้ว
ติดกับจนได้ คราวนี้ละทุกคนจะได้รู้ความจริง
ทำไมนานโทร มาจังทำอะไรหรอ
พี่เก่งหนูมีเรื่องจะบอกเราเลิกกันเถอะ
หาอะไรนะ เขาทำผิดอะไรหรออ้วน
ไม่ผิดอะไรหรอกหนูแค่เบื่อเข้าใจไหม ไปละ
นี้มันเป็นแบบไอ แจ็คบอกเลยนี้
ตัดภาพมาที่บ้านแจ็คกี้
พี่แจ็คมีอะไร จะบอกหนูหรอ
พี่จะถามน้องรู้ใช่ไหม ว่าเพื่อนน้องชอบพี่
รู้ค่ะมันเล่าให้ฟัง ด้วยว่าพี่ไม่ชอบมัน
ใช่พี่ไม่ชอบเพราะดูแล้ว น่าจะหลายใจแต่พี่ชอบน้องนะอุ้ม พี่ดูแล้วน้องน่ารักดีอะ
จริงหรอพี่พี่ก็หล่อนะ หนูก็ชอบพี่แต่เพื่อนหนูอะ
เพื่อนหนูมีแฟนแล้วไหน พี่ชอบน้องมากนะแต่ว่าจะทำไง มาเมตามตื้อพี่อยู่ได้
พี่อย่าไปรักมันนะ มันเป็นคนไม่ดี มีแฟนแล้วยังมาบอกชอบพี่อีก แถมยังใส่ร้ายเรื่องตุกตาอีก
เอาเรื่องจริงหรอ
เรื่องจริงหนูนี้และสร้างแชทปลอมขืนมาแต่พี่อย่าบอกใครนะ
พี่ไม่บอกใครหรอก เพราะพี่รักหนูไง
ไอ้แจ็คมึงมีอะไรเหรอ เล่นเลือกทุกคนมากลุ่มนี้
พวกมันฝั่งนี้
หลังจากที่ทุกคนฟังการบันทึกเสียงแล้วรู้ความจริงทุกอย่าง
ไม่จริงนะ พี่เก่งฉันโดนใส่ร้าย
เลือกต่อและสักที่เขารู้ความจริงหมดแล้ว
ตอนแรกพี่ไม่อยากเชื่อไอ้แจ็ค แต่พอวันนั้นหนูมาบอกเลิก พี่พี่ก็คิดได้แล้ว
อีอุ้มมึงหักหลังกูหลอด
เออคือว่าไหนพี่เจกบอก จะไม่บอกใครไง
คนที่ผมจะรักและแต่งงานด้วย ขอมีแต่ทุกตาคนเดียวจำไว้
ส่วนพวกแกสอง คนออกไปจากกลุ่มนี้ซะ
เดี๋ยวก่อน แล้วเรื่องที่เธอบอกว่าเธอได้เป็นลูกพี่ แป้งเธอก็โกหกใช่ไหม
เธอพูดบ้าอะไร
เพราะคนที่สุ่มได้คือฉันต่างหาก ดูนี้
จริงด้วยเธอนี้มันรีบออกไปจากกลุ่มนี้ซะก่อนที่จะโดน
รีบไปใส่อีสกอย
มึงด้วยไปอยู่กับเพื่อนเชียร์ต่อมึงไป
จบเรื่องวุ่นวายสักที่
เราขอโทษทุกคน ด้วยนะ
คราวหน้าคราวหลังก่อนจ้ะ คบใครก็ดูดีๆด้วยนะไม่ใช่ใครก็ได้ จบแล้วนะทุกคน อย่าโกหกเพื่อทำให้ตัวเองดูดี เพราะความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย